พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตสำหรับวันนี้อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับทุกๆวันที่เรามีโอกาสศึกษาพระคำของพระเจ้าก็มีความรู้สึกว่าทำให้ชีวิตของเรานั้นมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังโดยเฉพาะฝ่ายวิญญาณจิตนะครับเพราะว่าถ้าจิตใจของเรามีความกระตือรือร้นมีความชื่นบานมีความสดใหม่ที่ได้รับการเลี้ยงดูหล่อเลี้ยงเติมเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระเจ้าเป็นเหมือนอาหารฝ่ายวิญญาณจิตเติมเสริมพลังให้กับเราแล้ว เมื่อใจสู้ร่างกายสังขารต่างๆเนื้อหนังต่างๆก็ลุกขึ้นมา มีกำลังเข้มแข็งบากบั่นต่อไปด้วยพละกำลังที่มาจากจิตวิญญาณที่อยู่ภายในของเรานะครับเราจะลุกขึ้นดำเนินชีวิตของเราด้วยพลังจากภายในช่วยให้เราสามารถที่จะเข้มแข็งแข็งแรงออกมาเห็นได้สัมผัสได้สู่ภายนอกนะครับคุณผู้ฟังครับไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพรหรือไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมอะไรต่างๆเขาก็โฆษณากันแบบนั้นใช่ไหมครับสวยจากภายในสู่ภายนอกมีกำลังเข้มแข็งแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก และแน่นอนครับชีวิตฝ่ายวิญญาณจิตยิ่งมีคุณค่ามีความสำคัญโดยตรงแบบนั้นเลยนะครับถ้าจิตใจของเราชีวิตของเราซึ่งเริ่มต้นมาจากใจนั้นได้รับกำลังได้รับอาหารได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยพระคำของพระเจ้าที่เหมาะสมที่ถูกต้องแน่นอนครับชีวิตภายนอกของเราก็จะมีกำลังในการเผชิญกับทุกๆสิ่งได้โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังเราทั้งหลายครับ คุณผู้ฟังครับขอหนุนใจเราทั้งหลายนะครับในช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็เริ่มรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีผู้ติดเชื้อรายงานก็ไม่มากเท่าไหร่ไม่กี่ร้อยนะครับและมีการคาดการณ์ว่าอีกไม่กี่วัน outbreak หรือการที่มีผลกระทบต่างๆก็จะเกิดขึ้นปาเข้าไป 6,000-7,000 คนก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจครับคุณผู้ฟังครับขอเราที่จะไว้วางใจในพระเจ้าว่าเราจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตผมเชื่อว่าในทุกๆที่ทุกอำเภอทุกจังหวัดก็เริ่มจะมีภาพร่องรอยความเสียหายหรือการที่ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดของผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่ขาดความรับผิดชอบและนำไปเผยแพร่นำไปกระจายสู่ชุมชนในทุกๆที่ทุกๆแห่งโดยไม่ใส่ใจหรืออาจจะละเลยหรืออาจจะไม่ทันได้ระมัดระวังตัวสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จุดเวลาที่เราจะโทษใครมาเบลมใครแต่เป็นเวลาที่เราจะต้องหยุดคิดและระมัดระวังว่าถ้าเป็นเราเราจะทำอย่างไรถ้าเป็นลูกหลานของเราเราจะบอกเขาอย่างไรคุณผู้ฟังครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะสอนให้เราได้เรียนรู้ในการที่จะไว้วางใจและมีความเคารพและให้เกียรติคนอื่นมิใช่ทำอะไรเพื่อฉันฉันอยากจะทำฉันอยากจะไปฉันอยากจะเที่ยวไม่สนใจใครเราคิดอย่างนั้นไม่ได้เพราะโลกนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวในครอบครัวเราไม่ใช่เป็นคนตัวคนเดียวคุณผู้ฟังครับจิตสำนึกเหล่านี้ก็จะเริ่มเติบโตขึ้นหวังว่าเหตุการณ์ในการระบาดการเจ็บป่วยโรคในคราวนี้จะเป็นสิ่งที่สอนพวกเราที่จะรู้จักในการที่จะคิดถึงคนอื่นมากยิ่งขึ้นมากกว่าที่จะคิดเห็นแต่ตัวของตัวเราเองอย่างเดียวนะครับขอให้ เราได้มีโอกาสได้รับสิ่งดีจากเหตุร้ายที่เกิดขึ้นก็แล้วกันเนาะและถ้าใครมีปัญหาอะไรก็พยายามติดตามติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับเข้าไปหาขอรับการช่วยเหลือได้ให้ทันท่วงทีให้ทันเวลาไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขในระดับตำบลอำเภอจังหวัดหรือไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐใดๆครับผมเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธและก็ไม่มีใครที่จะทอดทิ้งเรานะครับเราต้องแสดงตัวของเราและมีการแสดงความรักความห่วงใยถ้าเราพอจะช่วยคนอื่นได้ก็ช่วยกันไปนะครับถ้าเราช่วยอะไรไม่ได้ก็อย่าไปสร้างกระแส อย่าไปขัดแข้งขัดขาขัดขวางคนที่ทำงานให้ท้อใจนะครับเราช่วยอะไรมากไม่ได้ก็อยู่เงียบๆในส่วนของเราน่าจะเป็นสถานการณ์ที่งดงามและเหมาะสมที่ควรจะกระทำมากที่สุดในช่วงนี้ครับ ซึ่งช่วงนี้เราก็ต้องระมัดระวังในการเสพข่าวด้วยนะครับข่าวปลอมข่าว fake news ก็มีกระจายกันอยู่ทั่วไปขอพระเจ้าเมตตาเราในฐานะที่เป็นคนของพระเจ้าที่เราจะระมัดระวังหนักแน่นในสิ่งต่างๆที่เราได้รับนะครับฟังหูไว้หูระมัดระวังป้องกันตัวเราเองให้ดีที่สุดครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับก็อยู่ในพระธรรมนาฮูมบทที่2เราเรียนรู้ต่อจากเมื่อวานนะครับวันก่อนเราเรียนในบทที่1ผ่านไปแล้วก็ภาพตอนแรกเราก็เข้าใจกันว่านาฮูมจะเป็นการบรรยายเขียนถึงนิมิตที่ท่านได้รับหรือข่าวที่พระเจ้าประทานให้กับท่านเพื่อที่จะนำไปเปิดเผยให้กับพี่น้องเผ่ายูดาห์ที่ถูกทางอัสซีเรียครอบครองและบีบบังคับอยู่ในเวลานั้นแต่ปรากฏว่าเราสุดท้ายเมื่ออ่านแล้วเราก็ได้เห็นว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงนาฮูมในคราวนี้เป็นการที่พระองค์ให้ท่านเผยพระวจนะกล่าวเรื่องราวนี้ไปกับประชาชนในกรุงนีนาเวนะครับเพื่อเตือนพวกเขาให้รู้ถึงผลลัพธ์ที่พวกเขากำลังจะต้องพบเจอผลร้ายจากการที่พวกเขาได้หยิ่งผยองในความสามารถและในความเก่งกล้าของพวกเขาที่เขาสามารถที่จะทำลายคนสามารถที่จะเอาเปรียบคนที่เป็นเชลยไม่ว่าจะเป็นชาติสมาเรียก็ดีชาติยูดาห์ก็ดีหรือเยรูซาเล็มก็ดีเหมือนที่ในพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับพวกเขาบอกว่าเขายึดอำนาจได้เหตุฉะนั้นพระของสมาเรียพระของเยรูซาเล็มแท่นบูชาต่างๆรูปเคารพของพระของชนชาติอื่นๆนั้นเล็กน้อยไม่อยู่ในสายตาของพวกเขาดังนั้นเขาจึงทำลายแท่นบูชาทำลายรูปเคารพและไม่ให้เกียรติกับประชาชนเขาบีบบังคับคนที่เป็นเชลยของพวกเขานั่นรวมถึงเยรูซาเล็มรวมถึงชนเผ่ายูดาห์ที่กำลังเผชิญอยู่ในเวลานั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังครับนาฮูมได้กล่าวอ้างถึงคำของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์นะครับที่ได้กล่าวบันทึกเอาไว้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่พระเจ้าจะปลดปล่อยพวกเขาให้พ้นจากการกดขี่ข่มเหงของชนชาติอัสซีเรียโดยที่พระเจ้าได้วางการพิพากษาเอาไว้ที่จะแจ้งข่าวนี้ให้กับชาวนีนาเวได้รู้โดยที่พระเจ้าจะจัดการพวกเขาและนำความเสื่อมถอยนำความล่มสลายมาสู่อำนาจของจักรวรรดิอัสซีเรียนะครับ คุณผู้ฟังครับและในหนังสือผู้เผยพระวจนะนาฮูมนี้นะครับซึ่งผมถือได้ว่าเป็นคำพยากรณ์คำเผยพระวจนะที่ค่อนข้างที่จะแปลกไปจากคำเผยพระวจนะในตอนอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเผยพระวจนะตักเตือนประชากรของพระเจ้าตักเตือนคนอิสราเอลโดยตรงให้กลับใจใหม่ตั้งตัวใหม่กลับมาหาพระเจ้าโดยเร็วเพื่อที่จะได้รับการผ่อนปลนได้รับการยกโทษบาปและได้รับการรื้อฟื้นเริ่มต้นได้รับการอวยพรจากพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อนะครับในพระธรรมนาฮูมแต่ก่อนที่เราจะศึกษากันผมอยากจะมีบทความเพื่อเตรียมจิตใจสำหรับเราทั้งหลายที่จะได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับ บางครั้งก็เป็นสิ่งที่ยากที่เราจะจินตนาการถึงสิ่งต่างๆที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งในสภาพจากชีวิตส่วนตัวหรือในชนชาติของเรา แต่พระเจ้าทรงอยู่กับเรา และพระองค์ทรงทำงานอยู่เสมอ ในการทรงสร้างของพระองค์ ให้เราที่จะรู้จักอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้าที่จะเปิดตาใจของเราให้มองเห็นภาพของพระเจ้าที่พระองค์ทรงกระทำการในมุมมองที่กว้างขึ้นและใหญ่กว่าที่เรามองเห็นในปัจจุบันนี้ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านสู่คุณผู้ฟังในวันนี้ครับ มาจากพระธรรมนาฮูมบทที่2ข้อ1ถึงข้อ13นะครับ พระธรรมนาฮูมบทที่2ข้อ1ถึงข้อ13ได้มีใจความว่า ผู้โจมตีได้ขึ้นมาสู้กับเจ้าแล้ว จงเข้าประจำป้อม จงเฝ้าทางไว้จงคาดเอวไว้ จงรวมกำลังไว้ให้หมด เพราะว่าพระเจ้า ทรงกระทำให้ความโออาตระการของยาโคบกลับสู่สภาพเดิม อย่างกับความโออาตระการของอิสราเอล เพราะว่าพวกปล้นได้ปล้นเอาไป และได้ทำลายกิ่งก้านของเขาให้พินาศ โล่ของทหารหาญนั้นสีแดง และทหารของเขาก็แต่งกายสีแดงเข้ม ในวันเตรียมพร้อม รถรบก็แวบวาบดังคบเพลิงและม้าศึกก็ผาดโผนไปมา รถรบห่อไปตามถนน มันรีบไปรีบมาที่ลานเมืองส่องแสงราวกับคบเพลิงและพุ่งไปอย่างสายฟ้าแลบ นายทหารถูกเรียกตัวเขาก็สะดุดเมื่อเขาเดินไปเขารีบตรงไปที่กำแพงเมืองมีเพิงกันอาวุธตั้งขึ้น ประตูที่แม่น้ำเปิดแล้วที่พระราชวังก็อลหม่าน พระนางถูกเปลื้องเครื่องทรงเขาจับพระนางเอาไป บรรดาสาวใช้ก็โอดครวญ เสียงนางโศกเศร้าอย่างเสียงนกพิราบ ตีอกชกใจของตน นีนาเวก็เหมือนสระน้ำที่น้ำไหลออกมาเขาทั้งหลายร้องว่าหยุดหยุด แต่ก็ไม่มีใครหันกลับ ปล้นเอาเงินสิปล้นเอาทองคำมีทรัพย์สมบัติมากมายไม่รู้สิ้นสุด มีของมีค่าทุกอย่างเป็นทรัพย์มั่งคั่ง เริดร้างความเริดร้างและความพินาศ จิตใจก็ละลายไป และหัวเข่าก็สั่นบั้นเอวก็ปวดร้าวไปหมด ใบหน้าทุกคนซีดเซียว ที่ของสิงห์อยู่ที่ไหน คือถ้ำของสิงห์หนุ่ม ที่ที่สิงห์เคยเดินเข้าไป ที่ที่ลูกของมันเคยอยู่ ไม่มีผู้ใดไปรบกวนได้ สิงห์นั้นได้ฉีกอาหารให้ลูกของมันพอกิน และได้คาบคอเหยื่อมาให้เหล่าเมียของมัน มันสะสมเหยื่อเต็มถ้ำ และสะสมเนื้อที่ฉีกแล้วเต็มรัง พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า ดูเถิดเราต่อสู้เจ้า เราจะเผารถรบของเจ้าให้เป็นควัน และดาบจะสังหารสิงห์หนุ่มของเจ้า เราจะกำจัดเหยื่อของเจ้าเสียจากโลก และจะไม่มีใครได้ยินเสียงผู้สื่อสารของเจ้าอีก คุณผู้ฟังครับขณะที่เราได้อ่านพระธรรมของพระเจ้าในบทนี้นะครับเหมือนเราเห็นคำอธิบายเหตุการณ์กำลังเคลื่อนไปอยู่ข้างหน้าเรา เราได้เห็นภาพของผู้เผยพระวจนะได้วาดภาพที่มีชีวิตชีวาของกองทัพอัสซีเรียที่กำลังถอยร่นไป ขณะที่นีนาเวถูกรุกรานโดยอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่า เป็นภาพจินตนาการเชิงพยากรณ์ที่ถือได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในช่วงเวลาที่เขียนพระธรรมนาฮูมนั้นอาณาจักรอัสซีเรียกำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่นาฮูมมองออกไปไกลกว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิอัสซีเรีย ไปถึงระบอบการปกครองที่เหนือกว่ามีอำนาจกว่า เขาเชื่อว่านี่เป็นการกระทำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่กระทำการต่อต้านชาวเมืองนีนาเว และผู้เผยพระวจนะนาฮูมได้ตีความเหตุการณ์ต่างๆของโลกผ่านความเข้าใจในพันธสัญญาของพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ ในช่วงเวลาของคำพยากรณ์นี้ จักรวรรดิอัสซีเรียเริ่มตกต่ำลงและต้องพึ่งพากองทัพอียิปต์ที่กำลังฟื้นคืนพลังมาใหม่ให้การสนับสนุน ในช่วงเวลาประมาณ610ปีก่อนคริสตกาล ชาวบาบิโลนได้มีชัยชนะท่วมท้นต่อคู่ต่อสู้ทั้งหมด และได้สถาปนาการปกครองเหนืออัสซีเรียส่วนใหญ่ สิ่งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นจุดจบของจักรวรรดิอัสซีเรียเท่านั้น แต่ยังหมายถึงยูดาห์ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง เมื่อกรุงเยรูซาเล็มถูกยึดและผู้คนถูกเนรเทศไปยังดินแดนห่างไกล แต่นาฮูมเขาไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรผลลัพธ์จะออกมาเหมือนเหมือนกันเพราะถูกขีดกำหนดไว้แล้ว แต่เขาเข้าใจ ว่านี่คือพระเจ้าในการที่พระองค์ปฏิบัติการและไม่มีใครจะขัดขวางพระประสงค์ของพระองค์ได้ คุณผู้ฟังครับชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าเรากำลังเผชิญสิ่งเลวร้ายปัญหาที่ดูเหมือนแก้ไม่ตก แต่เมื่อพระเจ้ามีแผนการมีพระประสงค์ที่จะนำสิ่งดีมาถึงเราทั้งหลายพระองค์ก็จะกระทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นแน่นอนครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขออ่านพระธรรมโรมบทที่8ข้อ31นะครับเพื่อเป็นการสรุปความเข้าใจของเราสรุปจากพระคำของพระเจ้าในการจัดเตรียมและในการอวยพระพรของพระเจ้าให้กับคนที่พระองค์ทรงรักและที่พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นผู้ชอบธรรมนะครับพระธรรมโรมบทที่8ข้อ31ได้บันทึกว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเรา ขอบคุณพระเจ้าครับถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายคุณผู้ฟังทรงอยู่ฝ่ายผมทรงอยู่ฝ่ายพวกเราทั้งหลายโดยเราสามารถระบุชื่อของเราไว้ในข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ใครก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ชนะเราได้ขอพรของพระเจ้าจงเป็นของคุณผู้ฟังทุกๆท่านในการติดตามรับฟังรายการและในการดำเนินชีวิตของท่านจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ข้าจะร้องเพลงให้ก้องฟ้า ให้พระเจ้าพอพระทัย ดังงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ ดุจนักรบ ผู้มีชัย เพราะข้ามีชัยชนะ เหตุเพราะพระองค์ทรงอยู่ เฝ้าดูไม่ห่างไกล จากพระพักตร์ ของพระองค์ จะรื้อฟื้นเรา ด้วยความรัก นั่นคือพันธสัญญา กราบลงเบื้องพระบาท ข้าจะไม่ขอไกล จาก พระคำที่เปี่ยมล้น ที่จะทรงเจิมรักและวิญญาณ แม้ต้องทน กับคำที่ท้าทายถูกเยาะเย้ยจนเราต้องอาย แล้ววันหนึ่ง พระเจ้าจะกลับมา ให้สวรรค์นั้นเห็นได้ด้วยตา ข้าจะร้องเพลงให้ก้องฟ้า ให้พระเจ้าพอพระทัย ดังงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ ดุจนักรบ ผู้มีชัย เพราะข้ามีชัยชนะ เหตุเพราะพระองค์ทรงอยู่ เฝ้าดูไม่ห่างไกล จากพระพักตร์ ของพระองค์ จะรื้อฟื้นเรา ด้วยความรัก นั่นคือพันธสัญญา กรา ลงเบื้องพระบาท ข้าจะไม่ขอไกลจาก พระคำที่เปี่ยมล้น ที่จะทรงเจิมรักและวิญญาณ แม้ต้องทน กับคำที่ท้าทายถูกเยาะเย้ยจนเราต้องอาย และวันหนึ่ง พระเจ้าจะกลับมา ให้สวรรค์นั้นเห็นได้ด้วยตา